สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ในช่วงเดือนมกราคม พ.ศ. 2564 นะคะ ชาวราศีธนูวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างนะคะ ซึ่งก็คือคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้นะคะ ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะคะ ผู้อ่านจะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจของคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ คนรักดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนูนะ มีสัญญาณนะ ชาวราศีธนูบางคนนะคะ อาจจะมีการเดินทาง ปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรบางอย่างนะ คุณอาจจะมีการคิดทบทวนหรือว่ามีความกังวลเนาะในเรื่องที่คุณมีการแบบต้องปรับเปลี่ยนชีวิตหรือปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งสิ่งนี้จริงๆแล้วจะนำมาซึ่งความสำเร็จนะ สิ่งที่คุณตัดสินใจการเดินทางการปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรในชีวิตนะคะ มีสัญญาณของความสำเร็จเกิดขึ้นเลยสวยมากๆนะคะ เหมือนกับว่ามีสัญญาณการพูดคุยทางไกลนะ อาจจะเป็นโลกโซเชียลต่างๆนะคะ แล้วคุณก็เป็นที่ชื่นชอบมีคนแอบหลงรักคุณนะคะ หรือมีคนแอบชอบคุณหลายๆคนนะ และตัวคุณก็ popular มากเลยนะ มีสัญญาณของเสน่ห์พลังบวกนะในการที่จะดึงดูดผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ สัญญาณสวยมากเลยนะ สิ่งที่คุณคาดหวังหรือว่าสิ่งที่คุณวางแผนไว้นะ อาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยเปิดใจกับคนหลายๆคนมากขึ้นนะคะ มีสัญญาณการสื่อสารทางไกล มีสัญญาณการทำเอกสารอะไรบางอย่างด้วยนะ เป็นเรื่องของสัญญา เป็นเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันเหมือนกับว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องรูปแบบของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าเรื่องของครอบครัวก็ได้นะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยตัวคุณเองมีสัญญาณของการวางรากฐานความมั่นคงให้กับชีวิตนะ ซึ่งสิ่งนี้สัมพันธ์กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์คู่ของคุณที่เข้ามาเนี่ยก็จะส่งเสริมกันนะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เป็นสัญญาณของการแบบขยายกิจการ หรือว่าเป็นสัญญาณของการที่คุณจะวางรากฐานเกี่ยวกับชีวิตเรื่องของการงานการเงินที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะ สัญญาณออกมาสวยนะคะ มาดูพลังของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมเป็นยังไงบ้างนะ ว้าวเลย มีสัญญาณของ ความมั่นคงนะในเรื่องของการงานการเงินดีมากเลยนะคะ แล้วตัวคุณเองมีสัญญาณออกมาอีกแล้วเป็น The Star เลยนะ แสดงว่าอะไรที่คุณทำหลายอย่างนะคะ กิจกรรมอะไรหลายอย่างที่มีคนเข้ามา เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยจะมีคนชื่นชอบคุณมากมายนะคะ สิ่งที่คุณทำจะมีคนชื่นชอบคุณนะ เป็น popular เป็น The Star นั่นเองเนาะ <laughs> แล้วก็มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ มีคนเข้ามาพยายามที่จะเอาชนะหัวใจของชาวราศีธนูนะหลายๆคนด้วยนะคะ แต่หัวใจของคุณเนี่ยค่อนข้างมีความมั่นคงกับคนในความสัมพันธ์มากเลยนะ คือเหมือนคุณพัฒนาตัวเองให้มีความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็ตั้งตารอเขาอยู่เหมือนคุณกำลังรอใครบางคนอยู่นะคะ ซึ่งคนคนนั้นมีแววว่าจะเป็นคนที่ต้องมีการสื่อสารทางไกลหรือว่าอยู่ทางไกลก็ได้นะ แล้วคุณจะต้องมีการแบบ รอคอยเวลารอจังหวะเวลานะ มีสัญญาณสวยมากเลยนะคะ เป็นเรื่องของการคิดแต่งงานหรือการมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงพัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งนะ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะคะ มาดูคนคนนั้นนะ พลังของเขาเป็นยังไงบ้าง คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะ เหมือนเขาอยู่ในสภาวะการพักใจรอเวลาเช่นเดียวกันนะคะ คือเขากำลังรอจังหวะเวลานะ มีสัญญาณน่ารักอีกแล้วนะคะ คือคุณจะรักเขามากๆเลยนะคะ ที่คุณจะยอมเขาทุกอย่างนะ แล้วคุณจะ เหมือนอยากที่จะแบบเอาใจเขาอะไรก็ตามที่เขาต้องการนะ คุณอยากจะทำให้สำเร็จนั่นเองนะคะ และสัญญาณของเขาสวยมากเลย เป็นสัญญาณของคู่ครองนะ มีการเดินทางถึงจะได้เจอกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ มีสัญญาณของคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างศาสนาก็ได้นะคะ ปรากฏขึ้นมานะ หรือตัวเขาก็อาจจะทำงานหรืออะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลนะ ต้องมีการเดินทาง แล้วคุณทั้งคู่นะคะ มีสัญญาณของคู่ครองคู่แท้ ว้าว สวยมากเลยอะ ทีนี้มาดูสถานการณ์นะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนะ มีสัญญาณการพลิกเปลี่ยนกงล้อของโชคชะตา นั้นคือมันจะมี Happy Change นะ คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่แฮปปี้มากๆนะคะ ระหว่างคุณสองคนนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจ เพราะว่าคุณในฝั่งของคุณมีสัญญาณของการคิดเรื่องของการแต่งงานด้วยนะ มีการปลูกต้นรักที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับวางรากฐานในเรื่องของชีวิตความมั่นคง การงานการเงินด้วยนะ คุณกำลังมองต้นรักอยู่ นั่นหมายความว่า สิ่งที่คุณสร้างไว้นะคะสำหรับคุณคนสองคนนะ สิ่งที่คุณกับเขาร่วมมือกันนะคะ ในการสร้างความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มั่นคง มันกำลังงอกงามสวยงามมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชีวิต ฐานะการงานการเงินด้วยนะ จะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ที่ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีนะคะ สิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ จะเป็นสิ่งที่นำไปสู่ทิศทางของความสำเร็จในชีวิตเลยนะ สัญญาณว้าวมากสวยมากนะคะ มาดูในอนาคตนะคะ ในอนาคตสัญญาณเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การที่คุณทั้งคู่จะช่วยกันพัฒนาให้ความสัมพันธ์นี้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะมีการวางรากฐานเพื่อให้มีความมั่นคง รอความพร้อม รอจังหวะเวลานั่นเองนะคะ มีหัวใจที่มุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ มีสัญญาณว่าจะมีอะไรหลายอย่างในชีวิตที่คุณทั้งคู่จะต้องผ่านบททดสอบบทท้าทายนั้นๆนะคะ แล้วมันจะทำให้ความรักของคุณมั่นคงมากขึ้นนะ มันเหมือนคุณอยู่เพื่อความรัก คุณทำทุกอย่างเพื่อความรักนะคะ อะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตนะ มันจะพิสูจน์และพัฒนาความมั่นคงทั้งเรื่องของหัวใจทั้งเรื่องของครอบครัวนะคะ มีสัญญาณประสบความสำเร็จดีมากเลยนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ ว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีธนูหรือเปล่าเนาะ ขอให้คุณกับเขานะคะ สร้างความเชื่อมั่น สร้างความเชื่อใจนะคะ สร้าง trust นั่นเองนะคะ เมื่อคุณมีความศรัทธา มีความเชื่อมั่นในความรักนะ ความสัมพันธ์ของคุณก็จะเข้มแข็งนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูเนี่ยมีทัศนคติที่ดีในเรื่องของความรักนะ หรือชีวิตความรักทั้งหลายนะ เพราะสิ่งนี้จะทำให้นำความหวานเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ขอให้คุณมีความพยายามที่จะทำให้เรื่องราวต่างๆนี้สำเร็จนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าความรักที่ยิ่งใหญ่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะ และขอให้คุณกับเขานะคะ มีคำพูดหวานๆให้กันและกันนะคะ เรียนรู้ heart to heart conversation หมายความว่าการสื่อสารด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์จริงใจนะคะ แล้วก็ความหวานการให้กำลังใจนะ คือเพิ่มความหวานในเรื่องของความสัมพันธ์จากการสื่อสารการพูดคุยนะคะ จะทำให้มั่นคงมากขึ้น คือระหว่างคุณกับเขาจะมีความผูกพันที่ลึกซึ้งมากขึ้นนั่นเองนะ ผู้อ่านถามจักระนะคะ ซึ่งเป็นไพ่พลังงานว่าอยากจะแนะนำอะไรสำหรับชาวราศีธนูหรือเปล่านะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่มั่นคง มันยังไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มันต้องใช้เวลาและต้องใช้จังหวะที่ถูกต้องนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลานั้นแล้วที่คุณจะพัฒนาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณจะลุกขึ้นมานะ แล้วเปิดใจมองความรักในมุมมองที่ สวยงามมีศรัทธาในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ แล้วจะทำให้หัวใจของคุณเนี่ย เริ่มเดินทางปรับเปลี่ยนเข้าสู่โหมดของความมั่นคงแล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของความรักมากขึ้นนะ และจักระบอกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคุณสามารถเป็นตัวของคุณเองนะคะ ไม่ต้องมีการเล่นเกมอะไรใดๆเลยค่ะเพราะคนคนนั้นในความสัมพันธ์เขาจะรักในความเป็นคุณนะคุณอาจจะเล่นมุกแป๊กบ้าง <laughs> work บ้างไม่ work บ้างนะคะแต่นั่นก็คือความน่ารักนะมันคือความรักระหว่างคนสองคนนั่นเองนะคะขอให้คุณมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มั่นใจในตัวเองนะคะขอให้คุณเปิดใจเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะทำทุกอย่างด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักนะคะความรักคุณทำเต็มที่ในสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นนะ เราทำโดยที่ไม่ต้องหวังว่าเราจะได้อะไรกลับเข้ามานะคะเพราะสิ่งที่กลับเข้ามามันจะยิ่งใหญ่มากๆที่คุณไม่คาดคิดเลยนะเพราะว่ามันเป็นความรักที่ดีมากๆเลยนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองนะ ปลดปล่อยความกังวลหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่คุณรับฟังหรือว่าจากประสบการณ์ความเศร้าโศกความหดหู่อะไรก็ตามนะคะที่คุณเคยประสบมาในเรื่องราวของความรักนะจะกลับบอกว่าถ้าคุณจะเปิดใจเข้าสู่พลังบวกความรักใหม่ของคุณนะคะเพราะคุณเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจได้ว่าณตอนนี้และอนาคตคุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากที่สุดหรือเปล่านะอยู่ที่ตัวคุณเองเลยนะคะ ดังนั้นการที่เราปลดปล่อยพลังงานลบไปแล้วมองไปข้างหน้าแล้วทำทุกอย่างด้วยความรักด้วยหัวใจที่ ซื่อสัตย์จริงใจมีพลังบวกนะคะสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยก้าวไปสู่ความสำเร็จนะมันจะเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนพลิกผันการเปลี่ยนแปลงที่สวยมากในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะสัญญาณออกมาสวยนะคะ ผู้อ่านขอพลังจากเทวดานางฟ้าที่อยากจะแนะนำชาวราศีธนูนะคะในช่วงเดือนมกราคมนะ เทวดานางฟ้าบอกว่า หัวใจของคุณอารมณ์ความรู้สึกที่เซนซิทีฟหรือว่าที่คุณรู้สึกอ่อนไหวในเรื่องราวของความรักนะมันเป็นสิ่งที่ดีแสดงว่าหัวใจของคุณกำลังเต้นอยู่แล้วก็กำลังที่จะเชื่อมโยงกับความรักที่สวยงามนะคะขอให้คุณเปิดใจสู่พลังของความรักที่เข้ามานะ และอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวในอดีตนะคะ past life issue อะไรที่คุณเจอมามันเหมือนกับเป็นสิ่งสะท้อนจากเรื่องราวในอดีต ดังนั้นสิ่งนี้ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะ จดจำแล้วปลดปล่อยมันไปคุณจดจำได้และปลดปล่อยพลังลบออกไปนะคะเรียนรู้ที่จะเยียวยา หัวใจของตัวคุณเองนะคะด้วยพลังบวกเพราะว่าจักรวาลเทวดานางฟ้าจะคุ้มครองคุณนะคะไปสู่ความสำเร็จนะขอให้ใช้พลังบวกพลังบุญนะคะ แล้วจะทำให้หัวใจของคุณเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะและขอให้มีความเต็มใจมากๆที่จะให้อภัยเทวดานางฟ้าบอกว่าขอให้คุณเคลียร์เรื่องลบๆ เคลียร์ your mind หมายความว่าให้เคลียร์เรื่องลบๆอะไรก็ตามที่เป็นความเจ็บปวดจากอดีตนะคะ และเปลี่ยนจากสิ่งนั้นให้กลายเป็นความสงบ นั่นหมายถึงคุณต้องดึงพลังบวกในหัวใจของคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วพลังลบจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะ ตัวคุณจะเปล่งประกายของพลังบวกนะคะ และดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะ พลังออกมาสวยมากเลยนะคะ ว้าว เรียนรู้การให้อภัยนะคะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ